สวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ครับ ตอนนี้อยู่กับปรุงครับ ทัชระล่มประเสริฐกับที่นี่ PlayParkTV สุดไลฟ์แบบคนวัยมันครับ แต่ในสัปดาห์นี้ครับอยากจะบอกว่าขออนุญาตมาโซโล่เดี่ยวนะฮะที่นอกสตูดิโอด้วยนะ แต่ถึงแม้จะมาคนเดียวนะ รับรองว่าความมันเนี่ยไม่มีเหี่ยวอย่างแน่นอนนะฮะ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์คนไหนนะฮะที่ชื่นชอบโมเดลนะฮะหรือว่าของสะสมเนี่ยวันนี้ครับเราจะพาคุณไปรู้จักกับโมเดล Hot Toys กันด้วยครับแต่ก่อนที่จะไปรื้อแคะแกะเกานะฮะกับเจ้าโมเดล Hot Toys ต่างๆเนี่ยนะฮะเรามีข่าวเกมดีๆโดนๆนะจากทางเครือ PlayPark ฝากคุณด้วยนะฮะไปดูกันเลยฮะ
เอาใจขาแดนซ์กับ Audition หวานรับวาเลนไทน์ Audition ขอต้อนรับเทศกาลแห่งความรัก เอาใจคนมีคู่ให้ช็อปกันเพลินๆ กับ Couple Shop และกิจกรรม Audition Love Story ที่มีความหลากหลายเรื่องราวน่ารัก น่า love ของคู่รักขาแดนซ์ที่ให้เพื่อนๆชาว Audition ทั่วประเทศมาร่วมตัดสินเรื่องราวโดนใจ เพื่อหาคู่รักแห่งปีด้วยการโหวตจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ สามารถติดตามรายละเอียดได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ออดิชั่น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช Audition มาเมื่อไหร่ มันเมื่อนั้น และในเดือนนี้ชาวร็อกไม่ควรพลาดกับ Bandmaster in Love วาเลนไทน์นี้หัวใจขอมีรัก Bandmaster ชวนเพื่อนๆ ร่วมกิจกรรมสุด love เพียงแค่เล่นเพลงในโหมดคอนเสิร์ต ก็รับ point แลกรับไอเทมดอกกุหลาบทันที สำหรับตัวละครผู้ชายจะได้รับดอกกุหลาบขาว และสำหรับตัวละครผู้หญิงจะได้รับดอกกุหลาบแดง เพื่อนำไปให้คนที่ชอบ และรับคุณสมบัติพิเศษ บี พี บวก ห้าสิบ แถมท้ายด้วยกิจกรรมโพสต์ภาพสำหรับคู่รัก เพียงแค่โพสต์ภาพตอนมอบกุหลาบให้กันที่ Facebook Bandmaster Thailand คู่รักคู่นั้นก็จะได้รับไอเทมสุดพิเศษอีกหนึ่งชิ้นฟรีๆ ตั้งแต่วันที่ หกถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์เท่านั้น
ว้าวว้าวว้าวนะฮะพาคุณไปอัปเดตนะฮะกับเรื่องเกมกันไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยถึงคิวแล้วครับจะพาคุณไปรู้จักกับเจ้าโมเดล Hot Toys แล้วนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะบอกว่าปุงเองนะฮะก็แอบสะสมเหมือนกันนะกับเจ้าโมเดลต่างๆนะครับแต่ Hot Toys เนี่ยยังไม่เคยเลยฮะแล้ววันนี้ครับรับรองไม่พลาดที่จะแอมแน่นอนสักตัวหนึ่งในนี้เนี่ยเยี่ยมมาก เอาละครับมาถึงช่วงเวลาของเพลง Knock Mouth นะครับจากคลิปเมื่อสักครู่นะจะได้เห็นได้ว่าเจ้า Hot Toy เนี่ยมันเหมือนตัวจริงมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในวันนี้ครับเราพาคุณนะฮะมาอยู่ที่ร้านนี้ครับกับ Friendly Toy นั่นเองครับและตอนนี้เนี่ยก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวไปรู้จักเขากันดีกว่าครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าพี่กั๊กนั่นเองนะฮะเดี๋ยวให้พี่กั๊กแนะนำตัวนิดนึงดีกว่า
ครับ ครับผมผมชื่อกั๊กนะครับ ก็เป็นเจ้าของร้าน FriendlyToys ที่นี่นะครับ แต่ว่า
ครับ
เอ่อชอบสะสมโมเดลมาก่อนก็เป็นสไตล์ที่เราชอบอะนะครับ
อ่า ครับ
แล้วตอนนี้ก็เลยผันผวนมาเปิดร้านค้าแทน
เปิด แล้วคือเสน่ห์อะไรของเจ้า Hot Toy ครับพี่แบบหมายถึงว่ามันแตกต่างจากโมเดลตัวอื่นไง
ก็มันคงเป็นอะไรที่อยู่ในจอครับแล้วสามารถเอาออกมาหยิบจับได้
ครับ
แล้วก็มันสามารถทำได้ทุกอย่างที่เราอยากจะแต่งแต้มมันขึ้นมา
คือปุงเห็นในคลิปแล้วว่าเขามันจะทำเป็นแบบ stop motion ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็แบบมีการขยับแบบได้เนียนมากเลยทีเดียว
ใช่ครับ ต้อง
อยากเห็นของจริงครับพี่ว่าเป็นยังไงเอามาให้ปุงดูหน่อยได้ไหมว่า
ได้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก็จะมีทุกตัวเนี่ยขยับได้หมดใช่นะครับ
มันยังไงพี่โหเยอะมาก
แต่ว่าตัวหลักๆที่จะมาขยับให้ดูก็คือเป็นตัว Ironman ตัวนี้นะครับเขาเรียก Iron Man
สุดเท่มาก
ใช่ Mark Six ครับเอ่อจุดขยับเนี่ยถ้าของ Hot Toys เนี่ยมันจะขยับได้ทั้งหมด สามสิบหก จุด สามารถขยับได้ตั้งแต่แขน
ครับ
นะครับ ถึงนิ้วมือนิ้วมือนะครับ นิ้วมือมันสามารถทุกข้อนิ้วก็สามารถขยับได้หมด
เฮ้ ย คือมันเหมือนคนมากไงคือคนคนคนจะสังเกตนะว่าจะเป็นข้อต่ออย่างนี้ใช่ไหมคือมันก็มีหมดเลยเหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้องครับ ได้ครับ ถูกต้องครับสรีระมันคือค่อนข้างจะทำให้เหมือนคนจริง ๆ มากนะครับ
เฮ้ยเท่มากๆครับ
แล้วก็ตัวขานะครับสามารถงอได้หมดนะครับ เราจะไปท่าไหนแขนขาทุกอย่างได้หมด
Iron Man, Iron Man, does whatever an iron can. Shoot lasers from his hand and shoot missiles on command. Hey there, here comes the Iron Man.
จุดเด่นของมันจริงๆของ Hot Toys เนี่ยคือความเหมือนของหน้าตานะครับ
ครับ อ๋อ
อย่างเงี้ยตัวนี้เป็นต้นข้างในเนี่ยเขาสามารถถอดหน้ากากออกมาได้ แล้วก็หน้าตาโทนี่สตาร์กเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนดาราจริง ๆ เลยนะครับ
ทำเป็น motion
Hot Toys เนี่ยเขาก็สามารถทำให้เกราะเขาเนี่ยถอดออกมาได้นะครับ
ครับ
แล้วก็เอาส่วนที่เป็น Battle Damage เนี่ยก็เอามาใส่แทน มันก็จะเหมือนกับว่าตัวของเขาเนี่ยไปลุยมาไปรบมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็คือมันเหมือนในหนังว่างั้นเถอะที่มันจะแบบทำอะไรได้ก็ทำได้เหมือนอย่างนั้นเลยทีเดียว
ถูกต้องถูกต้อง นะครับถูกต้องครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอันหนึ่งของเขาก็คือจะมีเรื่องของเอ่อไฟนะครับ ที่ที่ที่ทำได้เหมือนของจริงเลย
เลยอยากรู้ว่าว่าอีกห้าตัวที่แบบอยากให้เลือกมาห้าตัวที่พี่ชื่นชอบที่สุดมีตัวอะไรบ้างดีกว่าให้พี่แนะนำดีอ่ะ
อ๋อก็ตรงที่พี่เอามาโชว์นี่ให้ดูนะครับ
เออ
ก็จะมีตัวนี้เป็นตัว Thor นะครับ ในเรื่องเทพอะไรนะ
เทปทอสักอย่างพี่ที่มีค้อนอ่ะเออผมก็รู้แค่นี้
อ่า ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็น Ghostraider จุดเด่นของมันก็คือเวลาเราเปิดสวิตช์ไฟเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นว่ามันเหมือนมีไฟจริง
อ่า
ๆ นะครับ ซึ่งในหนังเนี่ยก็จะบอกว่าเหมือนมันขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมีเปลวไฟออกมานะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัว Batman เนี่ย ตัวนี้มันสามารถเปิดไฟตามันได้ก็จะเป็นไฟโซน่าแล้วก็ ตัว New Goblin นะครับพี่ชอบ detail เขาเสื้อผ้าต่างๆ หรือว่าจุดขยับต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะเหมือนจริงมาก
อืมแล้วก็ปกติเนี่ยอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่อยากจะได้ครอบครองครับพี่แบบเฮ้ย
ครับ
ไม่ไหวแล้วผมชอบมากอย่างงี้
อ๋อก็
ต้องยังไงฮะวิธีการ
ถ้าตัวเก่าๆเนี่ยอาจจะตามยากนิดนึงนะครับเพราะพวกสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าแบบ
ครับ
by order
อืม
นะครับจะต้องออเดอร์อย่างเดียวนะครับ
ปกติพี่แบบออเดอร์จากไหนมา
เราต้องสั่งจากฮ่องกงจากอเมริกาบ้างญี่ปุ่นบ้างแล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าจะเป็นร้านที่ฮ่องกงเนี่ยเขาจะมีโมเดลจริงโชว์อยู่เลย
ครับ
นะครับเราก็ต้องไปถ่ายรูปมาให้ลูกค้าดูว่าเออของจริงมันสวยแค่ไหนเพราะบางตัวเขาอาจจะกลัวว่าเอ๊ะมันจะสวยมันจะเหมือนจริงไหมแต่ว่า Hot Toys ไม่ผิดหวังทุกตัวสวยทุกตัว
ทิ้งท้ายให้กับน้องๆหน่อยดีกว่าว่าฝากฝากหน่อยกับเจ้า Hottoys นี้กับเด็กๆฝากอะไรหน่อย
ก็มันเป็นโมเดลที่น่าสะสมครับเพราะผมทีแรกๆผมก็จะสะสมเป็น
ครับ
figure ซึ่งมันดูแล้วไม่โดนเหมือนกับเจ้า Hot Toys ตัวนี้แต่ Hot Toys ตัวนี้นะครับมันก็ทำให้เราแบบรู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวาแล้วเหมือนเรามันหยิบจับต้องได้จากจอทีวีหรือจากจอภาพยนตร์ที่เราชอบก็เลยเริ่มสะสมมานะครับ
อ๋อก็เรียกได้ว่าใครที่อยากจะสะสม
ได้
ก็ลองสะสมดูแล้วกันนะฮะแล้วก็ที่นี่ที่ไหนอย่างไรอยากจะมาร้านนี้ยังไง
ได้ อ๋อก็ติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ แปด หกครับ สามศูนย์เจ็ด
ครับ
ห้าสี่ศูนย์เจ็ด นะครับผมชื่อพี่กั๊กนะครับร้าน FriendlyToys สนใจแนว
โอเค พี่กั๊กฮะ
Hot Toys หรือว่าโมเดลต่างๆบางตัวอาจจะไม่ค่อยทราบข้อมูลเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็น Hot Toys นี่ผมที่หนึ่งครับมา
รู้สุดยอดจริงวันนี้ขอบคุณพี่กั๊กมากพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครั บ เอาละครับหลังจากที่ได้ดูเรื่องราวของเจ้า Hottoys ไปแล้วนะฮะเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยนะว่าหน้าตานักปั้นหรือคนปั้นเนี่ยจะหน้าตาเหมือนเจ้า Hottoys หรือเปล่าและปุงครับก็ได้หาข้อมูลแล้วด้วยนะจากอากูฮะ Google นั่นเองซึ่งอยากจะมาโชว์เพื่อนๆดูสักหน่อยฮะนี่เลยครับสาวน้อยหน้าหวานคนนี้แหละครับเธอชื่อคุณ Yulli หรือหยุนลีนะฮะซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าแต่เห็นหน้าใสๆแบบนี้เนี่ยเธอเป็นถึงหัวหน้าทีมปั้นของ Hottoys เลยทีเดียวนะครับซึ่งตัวเด่นๆของเธอนะครับก็น่าจะเป็นตัว Joker จากหนังเรื่อง Batman นั่นเองครับแหม่หน้าตาน่ารักซะขนาดนี้นะฮะก็รู้สึกอยากอุดหนุนขึ้นมาแล้วเลยครับซึ่งใครที่อยากจะติดตามเรื่องราวของเธอหรือผลงานของเธอนะฮะเพื่อนๆชาว PlayPark สามารถติดตามได้ที่บล็อกของเธอครับตาม ยู อาร์ แอล ข้างล่างนี้เลยนะ เอาละครับเพื่อนๆครับเป็นยังไงกันบ้างนะกับเรื่องราวของ Hottoys ที่ปุงนำมาฝากกันในวันนี้นะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวดีๆที่มาฝากเพื่อนๆชาว PlayParkTV นะครับวันนี้หมดเวลาของแล้วไปแล้วนะสวัสดีครับ